ก่อนจะพาไปชมรายละเอียดของ Toyota Viso 2026 อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถรุ่นใหม่ที่เราคัดสรรมาให้คุณ ทั้งรถยนต์รุ่นยอดนิยมรถใหม่เปิดตัวฟีเจอร์ทันสมัยและรีวิวแบบเจาะลึกครบทุกมุม Toyota Viso 2026 คือรถยนต์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองรุ่นใหม่ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยกระทัดรัดและประหยัดน้ำมันพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำหน้า เป็นรถซีดานที่เน้นความคุ้มค่าและการใช้งานจริงเป็นหลัก ซึ่งในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ได้มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ทันสมัยขึ้น พร้อมอัปเกรดภายในและระบบต่างๆ ให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น ภายนอกของ Toyota Viso 2026 มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้วช่วยเสริมบุคลิกให้ดูโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ไหลลื่น และเสริมแอโรไดนามิกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ อีกทั้งยังมีไฟท้าย LED และกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้รถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Viso 2026 เน้นความกว้างขวางและการจัดวางพื้นที่อย่างลงตัว มาพร้อมเบาะนั่งหุ้มผ้าเกรดพรีเมียม นั่งสบายและรองรับสรีระได้ดีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง 6 ลำโพงควบคุมได้จากพวงมาลัยพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องชาร์จ USB สำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและหลัง ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Viso 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรแบบ Dual VVTi ให้สมรรถนะกำลังสูงสุดและประหยัดน้ำมันสูง ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ปรับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ได้เนียนนุ่มและเงียบ เครื่องยนต์ตอบสนองดีแม้ในการขับขี่ในเมืองที่มีจราจรหนาแน่น ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างมากในรุ่น Viso 2026 โดยใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมกล้องมองหลังและถุงลมนิรภัยรอบคัน ทำให้มั่นใจได้ทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล หนึ่งในจุดเด่นของ Toyota Viso 2026 คือการประหยัดน้ำมันโดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน อีกทั้งยังมีโหมด Eco และ Power ให้เลือกใช้ตามลักษณะการขับขี่ ช่วยเพิ่มความสนุกและความประหยัดได้ในเวลาเดียวกัน ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษา Toyota Viso 2026 ยังคงเป็นรถที่ดูแลง่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และอะไหล่หาง่ายในราคาจับต้องได้ ทำให้ผู้ใช้สบายใจทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถคันแรกหรือรถครอบครัวขนาดเล็กที่ใช้งานได้จริงทุกวัน Toyota Viso 2026 ยังมีฟีเจอร์เสริมอื่นๆ เช่นระบบ Smart Entry และ Push Start ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเบรก ABS พร้อม EBD และ BA ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Toyota Viso 2026 คือรถยนต์ที่เหมาะกับผู้ใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ความประหยัดและความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่คนทำงาน หรือครอบครัวขนาดเล็กรถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ด้วยราคาที่เข้าถึงได้และคุณภาพแบบฉบับโตโยต้าที่เชื่อถือได้ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง HK Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะพาคุณไปดูรถใหม่รถหายาก และทุกรุ่นที่คุณอยากรู้แบบเจาะลึก ครบถ้วนและตรงไปตรงมาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ